สสวรีพับลิกันจากโอไฮโอคู่แข่งของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ก็ออกมายืนยัน คำถามกับดักโจไบเดนมีความชอบธรรมในการเป็นประธานาธิบดีต่อได้อย่างไร นะครับนั่นก็คงจะเป็นแรงกดดันที่กำลังเกิดขึ้นนะฮะ ของโจไบเดนในขณะที่ รีพับลิกันนะฮะก็กำลังอยู่ในสถานการณ์ที่ค่อนข้างจะลำบากฮะ ในขณะที่ประเทศที่กำลังทำสงครามอยู่ตอนนี้ นะครับไม่ว่าจะเป็นอิสราเอลไม่ว่าจะเป็นยูเครนหนาวเลยทีเดียวฮะเพราะว่าคราวนี้ เมื่อเปลี่ยนประธานาธิบดีนโยบายต่างๆย่อมจะเปลี่ยนแปลงไป สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihok News นะครับช่วงนี้ก็ยังคงเดินทางอยู่ นะครับก็มีประเด็นที่น่าสนใจเป็นเรื่องราวของการต่างประเทศนะครับการต่างประเทศก็คงจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของสหรัฐอเมริกา นะครับเป็นสำคัญสำหรับวันนี้ เริ่มต้นในเชิงปรากฏการณ์ฮะปรากฏว่าภัยคุกคามของรัสเซียจ่อหลังบ้าน นะครับยุโรปก็เต้นเริ่มสั่งเกณฑ์ทหารหลังยุคสงครามเย็นนะครับวิตกความขัดแย้งบานปลายกลายเป็นสงครามโลกครั้งที่สามในขณะที่ Microsoft นะครับเปิดตัว Cloud Stick นะครับผิดพลาดกระทบ Windows แปดสิบห้า ล้านเครื่อง ทั่วโลกนะครับผู้เชี่ยวชาญเตือนระวัง After Shock นะครับนานหลายสัปดาห์ สำนักข่าวเอเจนซี่กับ เอ พี รายงานระบบ Windows ทั่วโลกกว่า แปดจุดห้า ล้านเครื่องนะครับสร้างความแตกตื่น ตั้งแต่เอเชีย ออสเตรเลียยุโรปอเมริกันไม่ต่างกับวิกฤต วาย ทู เค ที่เคยเป็นกระแส ช่วงขึ้นทศวรรษใหม่ยุคปลาย เก้าสิบ นะครับหลังคลาวด์นะครับของบริษัทรักษาความปลอดภัยไซเบอร์ที่ใหญ่ที่สุด ของโลกเกิด พลาดอัปเดตซอฟต์แวร์แค่ครั้งเดียวสำนักงานกำกับ ไซเบอร์สหรัฐอเมริกา ซี เอส ไอ เอส นะครับยืนยัน Microsoft ล่มไม่ใช่เป็นการก่อการร้ายผู้เชี่ยวชาญชี้ผลกระทบล่มยาวนานนะครับหลายสัปดาห์เลยทีเดียวนะครับตอนนี้ก็ระบบ ไอ ที ทั่วโลกก็กลับมาใช้งานได้ ตามปกติทั้งสายการบินธนาคารนะครับแล้วก็สื่อทยอย ใช้บริการ สำนักข่าว เอ พี นะครับรายงานว่าสายการบินธนาคารและธุรกิจ สื่อทั่วโลกนะครับกลับมาใช้บริการได้อีกครั้งอย่างช้าๆเมื่อวันเสาร์ ยี่สิบ กรกฎาคมที่ผ่านมาหลังระบบ ไอ ที ล่มครั้งใหญ่ที่สุดหนึ่งใน รอบหลายปีที่ผ่านมาอันมีสาเหตุมาจากการอัปเดตโปรแกรมต่อต้านไวรัส CrowdStrike นะครับขณะที่ หน่วยงานกำกับดูแลแห่ง หลายแห่งนะฮะได้มีการเตือนว่าอาจจะมีการพยายามต้มตุ๋นเพิ่มขึ้นหลังจากเกิดเหตุนี้ ซึ่งก็รวมถึงข้อเสนอรีบูตคอมพิวเตอร์ ด้านผู้เชี่ยวชาญชี้กรณีนี้สะท้อนว่าผู้คนและบริษัทมากมาย พึ่งพิงบริษัทเทคโนโลยีเพียงไม่กี่แห่งอย่างมากนะครับ อีกปรากฏการณ์หนึ่งก็เป็นเรื่องนะครับที่เกิดขึ้นเสรีและความเท่าเทียมนะครับศาลสูงสุดบังกลาเทศนะครับดับวิกฤตประเทศศาลพิพากษายกเลิกเก็บโควต้าตำแหน่งงานนะครับของรัฐหลังเกิดการประท้วงเสียชีวิตไปกว่าหนึ่งร้อย นะครับ รัฐบาลฮาซีนาให้อำนาจยิงเมื่อเห็น สำนักข่าวรอยเตอร์เอเจนซี่และ เอ พี นะครับรายงานว่าศาลสูงบังกลาเทศ เข้าดับวิกฤตนะครับพิพากษายกเลิกการเก็บโควต้าตำแหน่งงานรัฐให้ญาติทหารผ่านศึก สงครามก่อตั้งประเทศหลังนักศึกษาทั่วประเทศไม่พอใจความไม่เท่าเทียมเป็นผู้นำการเดินชุมนุมประท้วง นะครับดับล่าสุดไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยคนรัฐบาลชีคฮาซีนาบังคับเคอร์ฟิวนะครับห้ามคนออกจากบ้านและให้อำนาจตำรวจยิงเมื่อเห็นได้ นะครับในขณะที่ทรัมป์ก็ขึ้นเวทีปราศัย หลังจากรอดตายนะครับคุยโวกระสุนเพื่อประชาธิปไตย สำนักข่าวเอเจนซี่นะครับรายงานว่าทรัมป์ขึ้นเวทีครั้งแรกหลังจากรอดชีวิตจากความพยายามลอบสังหาร ยืนยันตนเองไม่ได้เป็นภัยคุกคามประชาธิปไตยแต่สัปดาห์ก่อนเพิ่งรับกระสุนเพื่อประชาธิปไตยแถมเยาะเย้ยพรรคเอโลซีโจมตีไบเดนเหมือนสุนัขและบ้าเหมือนตัวเลือดนะครับในขณะที่โจไบเดนก็ประกาศถอนตัว ออกจากการชิงตำแหน่งประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกานะครับหนุนกัมลาแฮร์ริสนะครับผู้แทนของพรรค เดโมแครต คนใหม่ ประธานาธิบดีโจไบเดนนะครับตัดสินใจประกาศถอนตัวไม่ชิงเก้าอี้ผู้นำสหรัฐอเมริกาเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมาหลังจากแรงกดดันอย่างหนักจากคนในพรรคเดโมแครต ที่เสื่อมศรัทธาในตัวเขาขณะเดียวกันก็ประกาศสนับสนุนให้รองประธานาธิบดีกัมลาแฮร์ริส ถือตั๋วผู้แทนลงชิงแข่งขันกับ โดนัลด์ทรัมป์ในศึกเลือกตั้งในวันที่ ห้า พฤศจิกายนนี้ไบเดนวัย แปดสิบแปด แปดสิบเอ็ด ปีนะครับเสือเป็นประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาในตำแหน่งที่อายุมากที่สุดในประวัติศาสตร์ยืนยันจะปฏิบัติหน้าที่ต่อไปจนครบวาระ ยี่สิบ มกราคมปี สองพันยี่สิบห้า และจะมีถ้อยแถลงต่อคนอเมริกันทั้งประเทศภายในสัปดาห์นี้ นะครับเขาบอกว่าแม้ผมจะมีความ ตั้งใจจริงที่จะลงเลือกตั้งอีกสมัยแต่ผมเชื่อว่าการถอนตัวเพื่อเน้นย้ำนะครับ ทำหน้าที่ประธานาธิบดีให้สมบูรณ์แบบครบวาระจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดทั้งสำหรับพรรคผมและต่อประเทศชาติ นะครับในขณะที่ทรัมป์นะฮะก็เริ่มแล้วนะฮะปรากฏว่าเตรียมเปิดศึกโจมตีแฮร์ริสนะครับขยี้ จุดอ่อนเอี่ยวปัญหาผู้อพยพแล้วก็ข้าวของแพง โดนัลด์ทรัมป์นะครับผู้สมัครชิงประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาจากพรรครีพับลิกันนะครับ เตรียมปราศัยแจกแจงให้ชาวอเมริกันเห็นว่า รองประธานาธิบดี กัมลาแฮร์ริสนะครับซึ่งมีแนวโน้มจะคว้าตั๋วผู้แทนของพรรคเดโมแครตต่อจากโจไบเดนมีส่วนเกี่ยวข้องโดยตรงกับปัญหาผู้อพยพเข้าเมืองผิดกฎหมาย และวิกฤตค่าครองชีพสูงในสหรัฐอเมริกาซึ่งเป็นสองประเด็นหลักนะครับที่เขาใช้หาเสียงเพื่อทวงคืนทำเนียบขาวในศึกเลือกตั้ง ห้า พฤษภาคมนี้แหล่งข่าวทีมหาเสียงของทรัมป์เปิดเผยกับรอยเตอร์ว่าอดีตผู้นำสหรัฐอเมริกามีแผนที่จะตบหน้าแฮร์ริสว่าเหมือนเป็นนักบินผู้ช่วยของไบเดนที่อยู่เบื้องหลังการกำหนดนโยบายสร้างความเดือดร้อน ใจ ต่อผู้เลือกตั้งชาวอเมริกันนะครับทีมหาเสียงของทรัมป์ยังได้ส่งสัญญาณและว่าจะพยายามผูกโยงแฮร์ริสกับนโยบายต่างๆของไบเดนให้แน่นที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ เพื่อให้เธอถูกมองว่าเป็นส่วนต้องรับผิดชอบกับตัวเลขผู้อพยพผิดกฎหมายที่ลักลอบเข้าสหรัฐอเมริกาผ่านทางพรมแดนเม็กซิโกที่เพิ่มสูงขึ้นอย่างมากมายภายใต้รัฐบาลชุดนี้ ประเด็นที่สองคือปัญหาเศรษฐกิจโดยโพลหลายสำนักพบว่าอเมริกันไม่พอใจกับราคาอาหารและเชื้อเพลิงที่พุ่งสูงขึ้น รวมถึงอัตราดอกเบี้ยที่ทำให้การซื้อบ้านสักหลังหนึ่งนะฮะกลายเป็นเรื่องยากเลยทีเดียวในขณะที่ทรัมป์ก็มีการส่งคลื่นสะท้อนนะครับสะท้าน ตลอดทั่วทั้งอุตสาหกรรมชิปของโลก ที เอส เอ็ม ซี บริษัทยักษ์ใหญ่เซมิคอนดักเตอร์ของไต้หวันต้องลงมือทำอะไรสักอย่างตั้งแต่นี้เป็นต้นไปแล้ว ในเรื่องที่ทรัมป์แสดงความเห็นทำให้นักลงทุนหวั่นนะครับ เกี่ยวกับ กระแสกระวนกระวายจนกระทั่งเริ่มทิ้งหุ้นของบริษัทนะครับซึ่งเป็นปัญหาของการปราศัยในช่วงระยะที่ผ่านมาในขณะที่เดโมแครตก็ยังคงเสียงแตกนะครับสื่อ จับข้อสังเกตโอบามากับเพโลซียังนิ่ง ไม่ประกาศหนุนกัมลาแฮร์ริสชิงผู้นำสหรัฐอเมริกา ในขณะที่ตัวแทนเดโมแครตส่วนใหญ่รีบออกมาประกาศสนับสนุนรองประธานาธิบดีกัมลาแฮร์ริสเป็นตัวแทนชิงตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาแข่งกับโจไบเดน ขออภัยฮะแข่งกับโดนัลด์ทรัมป์ ภายหลังคำประกาศถอนตัวของโจไบเดนแต่เป็นสิ่งที่น่าสังเกตว่าแกนนำระดับอาวุโสหลายคนยังคงสงวนท่าทีไม่แสดงจุดยืนว่าจะให้การสนับสนุนถือตั๋วผู้แทนเดโมแครตคนใหม่หรือไม่ นะครับในขณะที่ แกนนำรีพับลิกันก็จี้โจไบเดนต้องออกทันทีชี้หากเลือกตั้งไม่ไหวก็ ย่อมเป็นประธานาธิบดีไม่ได้ หลังจากที่ประธานาธิบดีโจไบเดนแห่งสหรัฐอเมริกานะครับประกาศถอนตัวออกจากศึกเลือกตั้งล่าสุดเริ่มมีแกนนำรีพับลิกันหลายคนเรียกร้องให้โจไบเดนสละเก้าอี้ทันที โดยอ้างว่านะครับหากโจไบเดนไม่ฟิตพอที่จะลงชิงตำแหน่งเก้าอี้ผู้นำสหรัฐอเมริกาในอีกสมัยก็ย่อมไม่สามารถที่จะปฏิบัติหน้าที่เป็นผู้นำสหรัฐอเมริกาต่อไปได้ นี่คือเรื่องอื้อฉาวครั้งประวัติศาสตร์นะครับโจไบเดน เป็นคนไร้ความสามารถพวกเดโมแครตรู้ดีแต่ยังพยายามโกหกเพื่อปกปิดไม่ให้คนอเมริกันรู้เรื่องนี้หากสมรรถภาพทางปัญญาของโจไบเดนไม่เพียงพอ จะลงสมัครเลือกตั้งเขาก็ไม่มีสมรรถภาพเพียงพอที่จะถืออำนาจควบคุมนะครับแนวปฏิบัตินิวเคลียร์ของสหรัฐเช่นกันฮะฮัดสันซึ่งเป็นประธานคณะกรรมการสภาคองเกรสนะครับขออภัยฮะ ซึ่งฮัดสัน เป็นประธานคณะกรรมการคองเกรสรีพับลิกันแห่งชาตินะฮะได้ออกมา ยืนยันว่า เดโมแครตโกหกชาวอเมริกันนะฮะเป็นการโจมตีกันมาไปมานะครับในขณะที่บิลคลินตันก็มีการจับมือ ฮิลลารีคลินตันรองรับกามาลาแฮร์ริสนะครับไม่กี่ชั่วโมงหลังจากโจไบเดนนะครับยกธงถอนตัวเนทันยาฮูบินด่วนเข้าวอชิงตัน ขออยู่ข้างอเมริกันไม่สนว่าใครจะเป็นประธานาธิบดี สำนักข่าวเอเจนซี่รายงานว่าอดีตประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกา บิลคลินตันนะครับอดีตรัฐมนตรีต่างประเทศของสหรัฐอเมริกากามาลาแฮร์ริสนะครับเมื่อวันอาทิตย์ที่ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมประกาศรับรองกามาลาแฮร์ริสไม่กี่ชั่วโมงหลังจากที่ประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาโจไบเดนยอมประกาศวางมือคนสำคัญในพรรคที่ประกาศหนุนแฮร์ริสนะครับ รวมผู้ว่าการรัฐ แคลิฟอร์เนียนะครับเกวินนิวซอม ผู้ว่าการรัฐมิชิแกนนะครับเกรเชนและก็รัฐมนตรี คมนาคมสหรัฐอเมริกาสาย แอล จี บี ที คิว นะครับแล้วก็ด้านนายกรัฐมนตรีอิสราเอลเบนจามินเนทันยาฮูบินด่วนเข้ากรุงวอชิงตันดีซีทันทีนะฮะ หลังมีกำหนดหารือกับทางโจไบเดน การที่เป็นประเด็นคือการก่อการจลาจลและการก่อการร้ายฮะที่เกิดขึ้นในบางประเทศมีคนเสียชีวิตไปกว่าหนึ่งร้อยคนได้รับบาดเจ็บเป็นจำนวนมาก นะฮะสาเหตุหลักๆก็เกิดจากรัฐบาลมีนโยบายหลักนะครับที่จะ มอบตำแหน่ง สำคัญสำคัญในรัฐบาลนะครับแล้วก็เจ้าที่ของรัฐนะครับให้กับลูกหลานของอดีตทหารที่ทำการช่วยในการทำสงครามในการก่อตั้งประเทศขึ้นมาทำให้กลุ่มนิสิตนักศึกษาแสดงความไม่พอใจฮะก่อการชุมนุมประท้วงนะครับจนเป็นที่มาสำคัญของศาล มีคำพิพากษานะครับยกเลิกคำสั่งดังกล่าวนะครับสื่อของทางอินเดียก็บอกว่าผู้ประท้วงเปิดเผยว่าความเป็นอธิปไตยยังคงเกิดขึ้นต่อไปในประเทศหากพวกเขายิงใส่ประชาชนเหมือนกับการยิงนกในขณะที่รัฐบาลก็มีคำสั่งให้ยิงประชาชนได้หากมีการพบเห็นสุดท้ายทุกอย่างก็เริ่มดีขึ้นฮะ หลังจากศาลพิพากษาเรื่องนี้ขึ้นมาสถานการณ์ความรุนแรงก็เบาบางลง เรื่องการลาออกนะครับไม่ลงชิงตำแหน่งประธานาธิบดีของโจไบเดนนะครับถึงแม้ว่าจะได้กัมลาแฮร์ริสนะครับเข้ามาเป็นแคนดิเดตนะครับชิงตำแหน่งประธานาธิบดีคนต่อไปนะครับซึ่งคราวนี้ก็เอาผู้หญิงสู้กับผู้ชาย ซึ่งเป็นหลักที่เขาเชื่อว่าจะแก้ไขปัญหาได้นอกจากประเทศไทยจะใช้หลักคิดนี้แล้วนะสหรัฐอเมริกาก็ใช้หลักคิดนี้เหมือนกันแต่ประเด็นที่น่าสนใจก็คือว่า โจไบเดนโดนดอกสองฮะ เมื่อคนในพรรคนะครับของโจไบเดน แกนนำรีพับลิกันเอง ก็จี้ให้โจไบเดนนั้นลาออกนะครับแล้วก็บอกว่าสิ่งที่ พรรครีพับลิกันนะทำอยู่ตอนนี้คือการโกหกประชาชนนะครับเพราะว่าทางโจไบเดนกำลังเป็นบุคคลที่ไร้สมรรถภาพนะครับและก็กำลังมีปัญหานะครับ เป็นคนที่เริ่มมีอาการอัลไซเมอร์นะครับและมีการเรียกหมอเข้าไปพบหลายต่อหลายครั้งยังมีสสของรีพับลิกันนะครับอีกหลายคน ออกมาประสานเสียงกดดันให้โจไบเดนสละตำแหน่งนะครับ ทั้งนี้ก่อนหน้านี้นะฮะจะมีการประกาศตัวชิงตำแหน่ง เจ ดี แวน สส สวรีพับลิกันจากโอไฮโอคู่แข่งของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ก็ออกมายืนยัน คำถามกับดักโจไบเดนมีความชอบธรรมในการเป็นประธานาธิบดีต่อได้อย่างไร นะครับนั่นก็คงจะเป็นแรงกดดันที่กำลังเกิดขึ้นนะฮะ ของโจไบเดนในขณะที่ รีพับลิกันนะฮะก็กำลังอยู่ในสถานการณ์ที่ค่อนข้างจะลำบากฮะ ในขณะที่ประเทศที่กำลังทำสงครามอยู่ตอนนี้ นะครับไม่ว่าจะเป็นอิสราเอลไม่ว่าจะเป็นยูเครนหนาวเลยทีเดียวฮะเพราะว่าคราวนี้ เมื่อเปลี่ยนประธานาธิบดีนโยบายต่างๆย่อมจะเปลี่ยนแปลงไปด้วยนั่นหมายความว่าโอกาสที่ยูเครนและอิสราเอลจะถูกลอยแพมีความเป็นไปได้สูง เลยทีเดียวนี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ
ราชาทรงพระเจริญเราสรรเสริญเพราะพระองค์ยิ่งใหญ่ ฝ่าบาทสถิตในหัวใจ ฝ่าบาทสถิตในหัวใจปวงราชชาวไทยภักดีราชันปวงราชชาวไทยภักดีราชัน
ฟ้าคอยห่วงใยแผ่นดินถิ่นฐาน ฟ้ามาประทานฝนโปรยชุ่มช่ำฟ้าพาหวานดำพืชผลได้กิน ฟ้าเดินติดดินรักมวลหมู่ชน ฟ้ามีเมตตาห่วงปวงประชา ฟ้าคอยห่วงหาอาทรผู้คน ฟ้าพาผจญผ่านพ้นโพยภัย ฟ้าปันแบ่งไปนำใจเลิศล้น แผ่นดินนี้รัชกาลที่สิบ ให้สัญญาพ่อภูมิพลไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชันไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชัน ฟ้าทรงปกครองแผ่นดินไทยไว้ ฟ้าฟันฝ่าภัยไม่เคยไว้วัน ฟ้าทรงผูกพันไพร่ฟ้าชาวไทย ฟ้าทรงสุขใจถ้าไทยร่มเย็น แผ่นดินนี้รัชกาลที่สิบ ให้สัญญาพ่อภูมิพลไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชันไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชัน ฟ้าทรงปกครองแผ่นดินไทยไว้ ฟ้าฟันฝ่าภัยไม่เคยไว้วัน ฟ้าทรงผูกพันไพร่ฟ้าชาวไทย ฟ้าทรงสุขใจถ้าไทยร่มเย็น
ราชาทรงพระเจริญเราสรรเสริญเพราะพระองค์ยิ่งใหญ่ ฟ้าบาสถิตในหัวใจ ฟ้าบาสถิตในหัวใจ ปวงราชชาวไทยภักดีราชันปวงราชชาวไทย ภักดีราชัน